โรงรถเราติดแอร์จ้ะไม่มีคำว่าร้อน ดังนั้นเรารักรองเท้าจ้ะไล่มาเลยจ้ะคุณจากเพดานนะจ๊ะเลื้อยลงมาพื้นข้างล่างนะจ๊ะแถมไม่พอกระจกเงาตรงนี้ก็จัดเต็มไปเลยจ้ะทำให้ห้องดูกว้าง
ฟังก์ชัน Pantry Island ใหญ่ๆเลยค่ะคุณบอลลี่
Pantry เอามาเดินชมเลยจ้ะมีอะไรบ้าง
ห้องนี้นะคะเราเข้ามาเนี่ยตกแต่งหัวเตียงค่ะอย่างแรกเลยคุณบอลลี่
หัวเตียงอย่างแรกเลย
ต้องดูหัวเตียงนะคะอันนี้คือเราใช้หนังนะคะแล้วก็ถูกคั่นกลางด้วยสแตนเลสสีเงินค่ะ
มีโคมไฟแขวนตกแต่งนี่เลยคุณน่ารักน่ารักนะจ๊ะเล่นกับโมเสกด้านหลังนี่ฮะสวย เรียบๆแต่สวยกระจกเงาเต็มผืนด้านนี้เหมือนกันก็มองได้เต็มตัว
ใช่ เป็นไงคะ
สวยมากฮวงจุ้ยคุณพลังงานดีมากเลยฟังเสียงตบมือนะ ไร้เสียงสะท้อนปื๊ดนอนไปเลย งบประมาณทั้งสิ้นในการก่อสร้างภายนอกและภายในตกแต่งทั้งหมดทั้งสิ้น เดี๋ยวเราจะพาไปดูอาคารที่เราก่อสร้างใหม่ 2 ชั้นเรียกง่ายว่าเป็นบ้านเดี่ยวหนึ่งหลังนะจ๊ะก็จะเป็นทางนี่นะจ๊ะเชื่อมไปหากันตอนนี้ยังไม่ปูเลยนะจ๊ะจริงๆเราจะลงหญ้านะจ๊ะแต่ว่ายังไม่ได้ย้ายเข้าอยู่ยังไม่ปูค่ะไม่มีเวลาดูแลรักษาก็คือยังไง
ตรงนี้นะคะจะเป็นหลังคาทางเชื่อมจะเป็นอะคริลิกชิงโคไลท์นะคะ
ชิงโคไลซ์นะคะเป็นสีชาผสมสีใสเนาะก็เข้ามาในบ้านแล้วกล้องถ่ายไปเลยจ้าเป็นไงล่ะเธอฉันว่าฉันอยู่คาเฟ่
ใช่
ฮัลโหลฮัลโหลมา
น่ารักมากเลยค่ะ
เห็นแล้วยังว่าฉันใส่เสื้อมาเพราะการนี้โดยเฉพาะเลยจ้ะ หิวไหม
<laughs> หิวค่ะ
ทานอะไรมาหรือยัง
หิวไหม ทานอะไรมาหรือยัง
เป็นชนี ไม่คู่ควรจะมาทานกับฉัน
สิ หนูก็ไม่อยากทานเลยค่ะ
เราอยากทานเลยกลับไหม
<laughs>
ตรงนี้มันคือรามเสน
ตรงนี้นะคะมันเป็นคาเฟ่ขนาดย่อมๆเลยค่ะคุณบอลลี่มันเป็นที่ meeting นะคะของชาวเรา
เป็น meeting ของชาวเรามันตกแต่งด้วยโทนสีอะไรบ้างเอ่ย
ใช่ ตอนนี้นะคะก็มีสีชมพูเข้มชมพูอ่อนสีดำสีขาวโอ้สนุกมากเลยค่ะ
ดูมันแบบว่าสบายตาดูหวานหวานดู shocking pink ได้ครบทุกรสชาติเลยยิ่งดูพื้นนะจ๊ะฉันยิ่งอย่างนี้เลยค่ะ อย่าได้เมานะจ๊ะ มันตกแต่งยังไงบ้างออมสิน
ดูกระเบื้องอย่างแรกเลยค่ะคุณบอลเล่กระเบื้องตรงนี้นะคะ เราปูเป็น two-tone ค่ะคุณบอลลี่
two-tone จ้ะ
และที่สำคัญคือเราปูเฉียงด้วยนะคะ
ปูเฉียงด้วย 45 องศาป๊าดนี่คุณลายหินอ่อนสีดำแผ่นเขาเรียกนะความกว้างจะหนากว่าแผ่นสีขาวรายเรียบก็ดูแบบว่าไม่ได้ว่าไซส์เท่ากันเนาะ
ใช่
Merry Merry Christmas
We wish you Merry Christmas We wish you มันไม่ถูกที่หรือเปล่าวะไม่ถูกค่ะ
ฝั่งนี้อีกนะจ๊ะ ไม่ใช่ร้านอาหารนะคุณนี่คือบ้านนะจ๊ะ แต่ว่าเราชอบความเป็นคาเฟ่นี่
ค่ะ
นั่งไปเลยจ้ะ
ทำงานได้เลยค่ะ
ทำงานได้ทำประหนึ่งแบบว่าฉันก็มีคาเฟ่ของฉันอยู่ในบ้าน มีเน่จ้ะมีแบบว่ามีบาร์มีเล้าเล็กๆเนาะตรงนี้เป็นยังไง
ตรงนี้นะคะก็เป็น border ตัดขาวดำ two-tone เหมือนกันค่ะคุณบอลเล่
ล้อกับพื้นมานะจ๊ะแต่เป็นเส้นต่ั้งนะจ๊ะอ่างสแตนเลสน้ำมีไหมน้ำมาแล้วนะจ๊ะทุกอย่างระบบเรียบร้อยหมดแล้วอุ้ยดูสิดูเคาน์เตอร์บาร์สิ
ใช
<laughs> Coffee บอลลี่
Coffee or tea?
ไปดูห้องนู้นกันต่อจ้ะ มาดูห้องนอนหน้าบ้านกันจ้าเป็นไงบ้างคุณศิลป์
โอ้ห้องนี้นะคะคุณบอลลี่จะถูกดีไซน์ตกแต่งด้วย
หุยตาย
two-tone ค่ะ
คุณดูที่พื้นนะพื้นมันไม่ใช่พื้นสีขาวทั่วไปหรือเป็นพื้นลายหินอ่อนที่เราใช้ทั่วไปนะจ๊ะพื้นของที่นี่ให้ดูสนุกสนานมากขึ้นเป็น pattern นี่เลยจ้ะแร่สีดำตัดกับพื้นสีขาวนะจ๊ะ60คูณเมตรยี่ไหม
ใช่ค่ะ
60คูณเมตรยี่จริงๆด้วยดูตรงดูเตียงสิตกแต่งก็ใช้โทน
ขาวดำเป็น two-tone เหมือนกันค่ะ
ขาวดำเหมือนกันเนาะแม้แต่ผ้าม่าน
ดำไปเลยค่ะ
เธอดูผ้าม่านสีดำเลยนะจ๊ะน้อยมากเลยจ้ะที่จะใช้ผ้าม่านสีดำนะจ๊ะแต่ละบ้านแต่บ้านนี้จ้ะเท่มากจ้ะสีดำ ดำจริงๆคุณ ดำปะล่ะดำเมี่ยมบิ๊บเลยเห็นไหมก็ใครที่แบบว่าอยากมีความเท่นะจ๊ะไม่อยากใช้สีเทาก็ลองเป็นสีดำดูรับรองมันเท่ขึ้นมาเลย
พามาดูห้องน้ำต่อนะคะคุณบอลลี่
ห้องน้ำต่อเหรอ
ใช่ เป็นไงคะ
สวยมาก
ตกแต่งด้วยโทนสีดำเลยค่ะคุณบอลลี่เจ้าของบ้านนี่
สวยจริงๆนะคุณดูสิมันเป็นแบบ
อยากได้มาก
art มากเลยนะมันไม่ใช่ดำธรรมดานะคะมันมีความ art ของกระเบื้องที่เรา เลือกลงเป็น pattern
ใช่
ทั้งโซนแห้งโซนเปียกนะอันนี้กระเบื้องเงาแน่นอนจ้ะ
ใช่ค่ะอยู่โซนแห้ง
เห็นไหมคุณดูนี่กระจกวงรีนะจ๊ะล้อกับนี่อ่างลีนี่นะจ๊ะ สวยมากเลยพื้นตรงนี้เป็นพื้นเงานะคะพื้นเงาถ้าบางบ้านที่ไม่ได้ซีเรียสนะจ๊ะเรื่องกระเบื้องหยาบนะคะ ว่าจะต้องทั้งผืนห้องน้ำก็ลองกระเบื้องเงาในโซนแห้งก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่านะการเชื่อมต่อของผนังและพื้นทำให้ดูหรูหรามากเลย แต่ด้านในคุณต้องด้านแน่นอนนะจ๊ะ คุณจะเอากระเบื้องเงาลามมาจะหรูทั้งห้องไม่ได้นะจ๊ะ ตายก่อนกำหนดนะคะ
โคมไฟอันนี้เจ้าของจัดหาเองเลยนะคะคุณเบลลี่
โอ้โห ดูแบบวัยรุ่นเท่ๆ
เงี้ยค่ะ
ดูแบบล้อๆดิบๆหน่อย่ตัดกันขึ้นมาเลยเนาะ
ใช
ไปดูชั้น 2 กันจ้ะ ไปชั้น 2 กัน บันไดนี่เป็นยังไง
ตรงนี้นะคะคุณเบลลี่เราเป็นโครงสร้างเหล็กค่ะ
อ่าฮะ โครงสร้างเหล็ก
ใช่ต่อมาจากปูนเพราะว่าถ้าเราแพนเข้ามาเนี่ยจะเห็น feel ว่าแบบมันจะเท่ขึ้นมาเยอะมากเลย
คือบ้านไหนถ้าเกิดไม่ชอบโครงสร้างปูนใช้โครงสร้างเหล็กก็ได้ แต่ถ้าชอบไม้ก็ใช้โครงสร้างไม้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยนิยมใช้ไม้ละ เพราะว่ามันหดตัว แต่ตัวเนี้ยเป็นโครงสร้างปูนใช่ไหมนี่โครงสร้างปูนเหยียบแน่นเลย
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เรียกพื้นไม้อะไรเนี่ย
พาวิเนียค่ะคุณเบลลี่
พาเวเนียนะจ๊ะ ก็คือจะคล้ายๆสีไม้สักนะจ๊ะ แต่ว่าไม่ใช่ไม้สัก ก็ได้ feel ดี
ตรงนี้นะคะคุณเบลลี่เป็นกระเบื้องนะคะ และที่สำคัญเราปูลายก้างปลาค่ะ
ลายก้างปลาติดคอไหม ไม่น่าติดนะ <laughs> ถ้าติดก็คือกินกระเบื้องจ้ะ โถงบันไดนะจ๊ะที่บอกไปควรจะมีแสงนะจ๊ะ ยิ่งเปิดได้แสงได้ลม ฮวงจุ้ยคุณพลังงานดีมากเลย ที่นี่เราจัดให้เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ เต็มช่องแสงแล้วก็สามารถเปิดได้นะคะ แต่ถ้าเกิดต้องการความเป็นส่วนตัวก็ รูดไปจ้ะ ไปห้องทำงานต่อเสียมศิลป์
ห้องนี้จะเป็นห้องทำงานนะคะนี่โห ชุดคอมจัดเต็มมากเลยนะคะแล้วก็ข้างหน้าเราจะเชื่อมต่อไปเป็นระเบียงค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะจะถูกเชื่อมต่อไปทางระเบียงค่ะ ห้องทำงานนะคะจะถูกเชื่อมต่อมาเป็นเทอเรสค่ะมองที่กระเบื้องเลย จะเป็นกระเบื้อง ลายไม้ปูก้างปลาเหมือนภายในเลยนะคะแล้วก็ที่ผนังตรงนี้ก็จะเป็นกระเบื้อง decorate ตกแต่งขึ้นมานะคะ
มาห้องไฮไลท์ของเรา มันคือห้องอะไรออมสิน
ห้องดูหนังเลยค่ะคุณเบลเล่
เย็นสบายมากเลย มันนุ่มตั้งแต่พื้นเลยจ้ะทำไมมันนุ่มอย่างนี้
พื้นห้องนี้นะคะเราลงเป็นพรมเลยค่ะคุณเบลลี่
นี่พรมนะจ๊ะ นี่คือพรม นี่พรมขนนะคะ ลงพรมทั้งผืนนะจ๊ะ อย่างที่บอกห้อง home theater หัวใจของ home theater คือการเก็บเสียง คือการ entertainment เห็นไหมคุณฟังเสียงตบมือนะ ไร้เสียงสะท้อนเวลา test เสียงนะคะ ไม่มีเสียงสะท้อนนั่นคือการเก็บเสียงการวิ่งของเสียงกระดกกระเดกไปมาเนี่ยไม่มีหรือมีน้อยมากนะคะเพราะอะไร
เพราะว่าจะเป็นกรุโครงบุด้วยผนังซับเสียงแล้วก็ทับด้วยเบาะอีกชั้นหนึ่งเลยค่ะ
หุ้มเบาะผ้าอีกใช่ไหมล่ะ
ใช่
นี่มาดูฝั่งนี้นะจ๊ะนี่ โอ้ยถ้าดูใกล้ๆนะฉันจะทุบให้ทรูนะ นี่เห็นไหมคุณเป็นคือเสียงผ้าบุผ้าข้างในคือฟองน้ำบุหมดเลยแล้วถัดไปก็เป็นฉนวนหุ้มเสียงแล้วก็ค่อยเป็นกำแพงดังนั้น รับรองเสียงคุณ ลดไม่พอจ้ะดูฟังก์ชัน นี่คือโรงหนังดีๆนี่เองเธอมันคือโรงหนังดีๆนี่เองนี่คุณมีแถวที่
สบายมาก
1แล้วฉันก็ไปแถวที่2ได้ฉันเหมือนเด็กเลยเราทำโครง step ขึ้นมาด้วยนะจ๊ะนี่โครง step ขึ้นมาแถวที่2
เราเลยยองสีขึ้นมานั่งแถวสองนี่
โอเคไม่พอนะจ๊ะระบบของเขาคุณเป็นแบบไหน
เลิศ ที่นี่ โซฟาไฟฟ้าด้วยค่ะคุณมะลิ
ปื๊ดนอนไปเลยอยากนอนนอนไปยกขาดูสบายสบายเห็นไหมคือเขาทำทั้งทีคือห้องนี้นะเขาเต็มที่มากเลยคุณไม่ว่าจะเป็นผนังเพดานนะจ๊ะเพดานก็เป็นวัสดุอะคูสติกเหมือนกัน
ใช่
ทาสีดำหมดเลยไหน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 ก็หมุนมาฝั่งนี้นะมานี่เลยคุณจะเห็นนะจ๊ะนี่คือจอจ้ะนี่คือจอหนังนะคะจอภาพยนตร์คุณ
ใหญ่มากเลยค่ะคุณบอลเล่
คือเราไม่สามารถเปิดเสียงได้นะคะเพราะถ้าเปิดเสียงคือเราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเพราะเวลาเสียงมาฉันนึกว่าฉันอยู่ใน SF Cinema จ้ะมันกระหึ่มปรุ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 ่มจริงๆเพราะเครื่องเสียงอะไรต่างๆนะจ๊ะลำโพงต่างๆถูกวางรอบห้องนะจ๊ะทุกจุดที่หูสัมผัสนะจ๊ะเบสเบิร์ดเยอะแยะไปหมดแขวนเพดานออกผนังแล้วจอก็ใหญ่มาก ใหญ่ไหมใหญ่นะคะเดี๋ยวดูให้ฉันดูนี่ใหญ่มากเห็นอีบอลลี่ไหมอีบอลลี่ <laughs> เขาเปิดอีบอลลี่ให้ดูค่ะ <laughs> เห็นไหมว่าในจอยังชัดขนาดนี้เลยดังนั้น การเลือกเครื่องที่เอามาฉายก็ความละเอียดความคมชัดก็ไม่ธรรมดานะคะนี่ค่ะมันคมมากเลยถ้าต้องการนะคะบ้านที่แบบว่ามีห้อง home theater นะจ๊ะแบบว่าเปิดกระหึ่มเอาเป็นเอาตายแบบนี้นะบอกบอลลี่ได้เลยจ้าบอลลี่จัดให้ได้จ้ะเสียงไม่สะท้อนไม่ออกแน่นอนแต่รับรองนะจ๊ะค่าใช้จ่ายก็มหาศาลเหมือนกันค่ะ ดังนั้นห้องนี้ความชอบต้องมาก่อนนะจ๊ะเราทำพื้นที่เชื่อมต่อไว้ให้กับห้อง home theater ได้เข้าถึงได้ง่ายจะได้ไม่พลาดอรรถรสการดูหนังพาไปชมหน่อยสิออมสิน
ตามมาเลยค่ะคุณบอลเล่
เฮ้ยมันเป็นคอนเซปต์ข้างล่างมาเลยนะดูสิ
ใช่ค่ะ
กระเบื้องลอนสีชมพู โอ้สวยตัดกับกระเบื้องหินอ่อนสีขาวนะจ๊ะมีตู้กระจกด้วยห้องนี้ปูกระเบื้องเงานะคะเพราะว่าไม่ได้อาบน้ำนะคะดังนั้นเนี่ยก็เลยลงกระเบื้องเงาได้ทำให้เกิดดูความหรูหราขึ้นมาโดนไฟปุ๊บเงาวิบวับวิบวับหมดเลย
เดี๋ยวเราไปสรุปงานหน้าบ้านกันดีกว่าค่ะคุณบอลเล่
สู่งานดีกว่าออมสินว่าเราทำอะไรกับหลังนี้ไปบ้างเริ่มจากชั้นหนึ่งเลย
ได้เลยค่ะ ตั้งแต่ชั้นหนึ่งเลยนะคะ หรือเปิดพื้นที่ในบ้านนอกบ้านเชื่อมต่อลงไมโครพายโครงสร้างเรียกว่า
โครงสร้าง 1ชั้นเป็นตัว U เลยนะจ๊ะ
ทุกหมวดงานจริงๆ
<laughs> ไม่ใช่ตัว I ตัว L เป็นตัว U อย่างนี้เลยค่ะรวมถึงอาคารนี่เลยคุณคสร2ชั้นอีก1หลังคาเฟ่น่ารักน่ารักของเรานะจ๊ะแค่นั้นไม่พอนะจ๊ะงานตกแต่งภายในทั้งหมดนะจ๊ะรวมถึงระบบไฟที่เปลี่ยนใหม่นะจ๊ะ เยอะแยะมากมายเต็มที่สมกับว่าอยู่หมู่บ้านมัณฑนาเลยจ้ะงบประมาณทั้งสิ้นในการก่อสร้างภายนอกและภายในตกแต่งทั้งหมดทั้งสิ้น
11 ล้านบาทเลยค่ะคุณมอลลี่
11 ล้านบาทนะคะนี่เลยค่ะโอ้โปรเจกต์ยิ่งใหญ่แห่งปีที่แล้วค่ะเพิ่งเสร็จ <laughs> ก็นี่นะคะได้ตามนี้หมดเลยนะคะถ้าชอบอย่างไรก็ติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะตามนี้เลย
Facebook TikTok Instagram นะคะ bollydesign878 เลยค่ะ หรือจะเป็น YouTube ก็ได้นะคะ YouTube ก็จะเป็น bollydesign878 on TV ค่ะ
สำหรับวันนี้ Renovate งานไม่ยากเราชอบทำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะจ๊ะแล้วไปติดตามคลิปอื่นๆของเราได้เลยณสิ้นปี 2566 เราเปิดโปรเจกต์รวมกันทั้งสิ้นแล้ว 54 โครงการไปรับชมได้ทุกช่องทางที่บอกมาเลยจ้ะหรืออยากสอบถามนี่เลยจ้ะ 0886392878 สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ